มาถึงช่วงของข่าวดี ข่าวดีจากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญลูกาบทที่ 4 ข้อที่ 31 ถึงข้อที่ 37 ความว่า เวลานั้นพระเยซูเจ้าเสด็จลงไปยังเมืองคาเปอรนาอุม เมืองหนึ่งในแคว้นกาลิลี ทรงสั่งสอนประชาชนในวันสะบาโต คำสั่งสอนของพระองค์ทำให้ผู้ฟังประทับใจอย่างมาก เพราะพระวาจาของพระองค์ทรงไว้ซึ่งอำนาจ ในศาลาธรรม มีชายคนหนึ่ง ถูกจิตของปีศาจร้ายสิง ร้องตะโกนเสียงดังว่า ท่านมายุ่งกับพวกเราทำไมเยซูชาวนาซาเรต ท่านมาทำลายพวกเราใช่ไหม ฉันรู้ว่าท่านเป็นใคร ท่านคือองค์ผู้ศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้า พระเยซูเจ้าทรงดุปีศาจ และทรงสั่งว่าจงเงียบ ออกไปจากผู้นี้ ปีศาจผลักชายนั้นล้มลงต่อหน้าทุกคน แล้วออกไปจากเขา โดยมิได้ทำร้ายแต่ประการใด ทุกคนต่างประหลาดใจมากและถามกันว่า วาจานี้คือสิ่งใด จึงมีอำนาจและอานุภาพ บังคับปีศาจร้าย และมันก็ออกไป กิตติศัพท์ของพระองค์เลื่องลือไปทั่วทุกแห่งในบริเวณนั้น คุณผู้ฟังครับจากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญลูกาวันนี้ ฉายภาพให้เราได้เห็น พระเยซูเจ้าเสด็จไปยังเมืองคาเปอรนาอุม พระเยซูพระองค์ เพิ่งย้ายจากนาซาเรตไปอยู่คาเปอรนาอุมได้ไม่นาน คาเปอรนาอุมนั้นเป็นเมืองที่กำลังเจริญรุ่งเรืองและมั่งคั่ง ในขณะนั้น ที่เป็นเช่นนี้เพราะกองบัญชาการของทหารโรมันหลายหน่วย ตั้งอยู่ที่นี่ เพราะฉะนั้นข่าวเรื่องพระเยซูก็สามารถแพร่ไปทั่วอาณาจักรโรมัน วันนี้พระเยซูเจ้า เทศสอนในศาลาธรรม เหตุใดเขาจึงอนุญาตให้พระองค์เทศสอนในศาลาธรรมเพราะ พระเยซูได้ใช้โอกาสที่เขามี ตามธรรมเนียมให้ผู้มาเยือนเทศสอน เขาก็ยินดีให้อาจารย์ที่เดินทางไปสอนตามที่ต่างๆกล่าวกับที่ประชุมในวันสะบาโตในศาลาธรรม วันนี้ชายถูกจิตปีศาจสิง ก็อยู่ในศาลาธรรมซึ่งพระเยซูกำลังสั่งสอน ปรากฏว่าชายผู้นี้บุกเข้าไปถึงที่ถวายบูชาและกล่าวจาบจ้วงองค์พระเยซู เป็นเรื่องไร้เดียงสาที่จะคิดว่า เมื่ออยู่ในพระศาสนจักรแล้ว เราจะรอดจากความชั่วร้ายได้ ซาตาน ยินดีที่จะบุกรุกในที่ที่เราอยู่ ไม่ว่าที่ไหนเมื่อไร ที่ทำได้ แต่วันนี้ อำนาจของพระเยซูยิ่งใหญ่กว่าซาตาน และ พระเยซูประทับอยู่ที่ไหน ผีร้าย ก็อยู่ไม่ได้นาน วันนี้ผู้คนต่างพากันประหลาดใจ ประหลาดใจ ในพระพลานุภาพที่พระเยซู ทรงขับผีออก คุณผู้ฟังครับผีก็คือวิญญาณชั่วใต้การปกครองของซาตาน และ ส่งมาเพื่อทดลองผู้คนให้ทำบาป ส่วนผี เป็นทูตสวรรค์ที่ตกในบาปซึ่งร่วมกับซาตาน ขบฏต่อต้านพระเจ้า ผีอาจจะทำให้คนเป็นใบ้ ผีอาจจะทำให้คนหูหนวกตาบอดหรือเสียสติ ในขณะที่อยู่ในโลกนี้ และ วันนี้พระเยซูเจ้าทรงเผชิญกับผีจำนวนมาก และพระองค์จะใช้สิทธิอำนาจพระพลานุภาพ เหนือผี ไม่เพียงวิญญาณชั่วที่สิงอยู่ ออกไปจากชายผู้นี้ ท่านนักบุญลูกายังบันทึกด้วยว่าชายผู้นี้ไม่เป็นอันตรายแต่อย่างใดเลย วิญญาณชั่วแทรกแซงอยู่ในโลกของเราไปทั่ว เพราะฉะนั้นจึงไม่น่าแปลกใจที่ผู้คนมักจะหวั่นกลัว แต่พระเยซูเจ้า ทรงมีอำนาจเหนือซาตานมากนัก ก้าวแรกที่จะนำไปสู่ชัยชนะเหนือความกลัวผีก็คือการตระหนักถึงสิทธิอำนาจและพระพลานุภาพของพระเยซู พระองค์ ทรงมีชัยเหนือวิญญาณชั่วทั้งมวล รวมทั้ง ซาตานด้วย ขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้จากลาคุณผู้ฟังแล้วขอความสุขจงเป็นของทุกท่าน ขอพระอวยพรและสถิตกับท่านทุกวันทุกเวลา ทุกวินาทีและทุกลมหายใจ ประสงค์ เนืองทองลาไปก่อน จนกว่าจะพบกันใหม่ รักในองค์พระคริสตเจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ